I ain't gonna dance, I ain't gonna dance.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเป็น 10 เพลงติดอันดับที่เป็นของตัวเองนะ เป็น 10 เพลงเกาหลีที่ชอบฟังมากที่สุดในปี 2018 หรือว่าในปีนี้นะคะ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะหมดปี 2018 ไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะรวบรวมเพลงเกาหลีนะคะ ที่ชอบฟังมากที่สุดในปีนี้นะ ขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของเกาหลีนักร้องเกาหลีอะไรนะคะ เพราะว่าฟังอย่างเดียวชื่อนักร้องไม่รู้จักให้ดูกันนะคะว่าที่เราชอบเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็เป็นเพลงเดียวกับที่เพื่อนๆหลายๆคนชอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจากที่เราสังเกตมานะ 70% นะคะจะเป็นติ่งเกาหลีซะส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นคอนเทนต์นี้นะคะ มาให้กับเพื่อนๆเป็นคลิปเกือบจะส่งท้ายปีนะคะเราจะไม่พูดมากนะคะ เราก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันที่เพลงแรกเลยค่ะ เพลงแรกนะคะก็แน่นอนเลยนะคะ เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะคะ ก็คือเพลงตูดูตูดูนะคะ blackpink นั่นเอง
Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do do.
ก็เพลงนี้นะคะก็จะบอกว่าแบบยอดวิวถล่มทลายเลยนะคะ เพลงนี้ก็เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ก็ประมาณกลางปีนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่แบบคุ้นหูติดหูกันกับทุกๆคนนะคะ ก็มีคนฟังต่อเนื่องไป 2-3 ปีเลยแหละ เพราะนี่ก็ยังฟังอยู่จนทุกวันนี้นะคะ เป็นแบบเป็น list ในดวงใจเลยก็ว่าได้ เพลงที่ 2 กันเลยนะคะ ตามมาติดๆเลยนะคะ นั่นก็คือเพลง Solo นะคะของเจนนี่คิมนั่นเอง
Bitch 나는 solo.
ทำไมเขาถึงปล่อยมาเป็นเพลงเดียวนะคะ ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยนะจ๊ะ เพลงที่ 3 นะคะ เป็นเพลง Dance the Night Away นะคะ เป็นของ Twice นั่นเองนะคะ
Let's dance the night away. Let's dance the night away. Yeah.
ก็ชอบเขาเต้นเก่ง ก็ไม่รู้จักชื่อนักร้องเหมือนกัน ไม่รู้จักเลยสักคนจริงๆ แต่ชอบ เพลงนี้นะคะก็ปล่อยมาพร้อมใกล้ใกล้เคียงกับเพลงดูตรูมากเพลงที่ 4 นะคะ เป็นเพลงของคุณแม่นะคะ ชอบมากๆ ชอบคุณแม่มากๆ เป็นคุณแม่คนเดียวที่ไปศึกษาว่าเขามาจากไหนชื่ออะไรอะไรอย่างนี้จะเป็นคนเดียวที่แบบชอบมากพอเซ็กซี่มากพอคนนี้ก็คือ sunmi นั่นเองนะคะ คุณแม่ sunmi แล้วก็เพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าไซเรนนะคะ ชอบมากเพลงนี้ไปฟังกัน
Get away out of my face. 더 다가오지 마 boy. 슬퍼해도 난 울지 않아.
ก็เพลงนี้นะคะเขาปล่อยตัวมาเมื่อเดือนกันยานะคะ แล้วก็มันจะมีเพลงก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เอามาใน list ของปีนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นปลายปีหรือว่าอะไรนะคะ เพลงกาชินา สุดยอด แล้วก็คุณแม่ sunmi นะคะ ก็บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้เขานะคะเคยอยู่ในวง Wonder Girl นะคะ ก็ตอนนี้ Wonder Girl ก็ไม่มีแล้วเขาก็มาทำเป็นนักร้องคนเดียวนะคะ เพลงที่ 5 เป็นเพลง Boom Boom ของ momoland นะคะ เพลงนี้ก็ฟังเพราะว่า ถ้าเต้นมาเต้นง่ายดี เพลงที่ 6 นะคะเป็นเพลงของคุณแม่อีกแล้ว ก็คือคุณแม่ sunmi นั่นเอง เป็นเพลงชื่อว่าเป็นเพลงที่แปลภาษาอังกฤษมาเป็นชื่อเพลงว่านางเอกนะคะ หรือว่าชื่อเพลงว่า Heroine นะคะ ก็คือเพลงนี้เอง เพลงที่ 7 นะคะ เป็นเพลง OGG ของ Girl Generation นะคะ
네 맘이 날 원하잖니 서둘러 내게 빨리 라라라라라 빨리 라라라라라
ว่าเพลงนี้เนี่ยเขามาร้องกันแค่ 5 คน ก็คือที่จากตามอ่านในพันทิปนะคะ เขาบอกว่าตามกฎหมายอ่ะมี 5 แต่ว่าตามสัญญาใจมี 8 อันนี้ก็ต้องไปอ่านเพิ่มเติมเองนะคะว่าเป็นยังไง เพลงที่ 8 นะคะ เพลงนี้ก็หลุดเข้ามาเป็น top chart ใน 10 เพลง เพราะว่าเพิ่งฟังเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะคะ ก็คิดว่ามันโอเคมันก็ชอบอยู่เพลงชื่อ อันนี้ก็เป็นวงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยได้ยินชื่อวง เพิ่งรู้จักชื่อวงเมื่อกี้เลย เพราะว่าต้องหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเพลงชื่อเพลงว่า Alone นะคะ เป็นของวง Idol นะคะ
널 잊으리라. 저리 가 오지마 돌아보지도 마.
ที่จริงอ่ะมันเขียนว่า G แล้วก็ Idol แต่ว่าไปหามาในพี่ Google นะคะ พี่ Google บอกว่า G มันอยู่ในวงเล็บ ก็เลยไม่ต้องออกเสียง ก็เลยออกเสียงแค่ Idol นะคะ อันนี้ก็ถูกหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เพลง Alone นะคะ หรือว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก HANN มาเมื่อเดือนสิงหาที่แล้วเองนะคะ ก็เป็นเพลงสดๆ ใหม่ๆร้อนๆนะจ๊ะ ต่อไปเพลงที่ 9 นะคะ เป็นเพลงที่นักร้องจากยุโรปมาร้องกับนักร้องเกาหลีนั่นก็คือเพลงอะไรคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเพลง Kiss and Make Up
Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me.
เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่มาร้องระหว่างดัวกับ แบล็กพิ้งนะคะ แล้วเราเองก็สงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะมี MV ออกมา ก็เลยไปหาว่าทำไมเพลง Kiss and Make Up เนี่ยมันไม่มี MV หรอ มีเวลาไม่ตรงกัน แล้วก็ต้องการที่จะให้ถ้ามีวิวเยอะก็อาจจะทำเป็นในครั้งหน้าอะไรอย่างนี้ ก็ เหมือนเดิม เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเพลงของ Twice นั่นเอง TikTok TikTok เพลงอะไร เพลงล่าสุด เป็นเพลง Yes or Yes นะคะ
뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes.
เพิ่งปล่อยมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ twice ก็ยอดวิวเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ นั่นก็คือ 10 เพลง top chart ของเรานะคะ ที่เราชอบที่สุด เป็นเพลงเกาหลีที่เราชอบที่สุดในปี 2018 นะคะ ก็ถ้าให้เลือกมา 2 เพลงที่ชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นของคุณแม่ sunmi นะคะ ก็คือเพลง Siren นะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลง Ddu-Du ของ Blackpink นะคะ 2 เพลงในดวงใจก็คือชอบฟังมากที่สุดก็คือ 2 เพลงนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนมีเพลงอะไรที่ไม่มีใน top list แล้วก็อยากให้เราฟังนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกมาหรือว่าบอกมาเป็น top chart ของตัวเองเลยก็ได้นะคะ ว่า 10 เพลงที่ตัวเองชอบใน 2018 เนี้ยมีเพลงอะไรบ้างนะคะ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ได้ไปฟังกันโอเคนะคะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกมาข้างล่างนะคะ ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็กดสะด้วยนะจ๊ะ กดเลยนะจ๊ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Looking on me.